อ่านอัลกุรอานเนี่ย7 วัน 7 คืนเลย
ครับ
แล้วก็ยกผลบุญให้กับคนตายคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับจะทำให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยไม่กล้ามาเอาโทษคนตาย มันเป็นความเชื่อที่ถูกต้องหรือเปล่าฮะอาจารย์ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม พี่น้องครับเป็นความเข้าใจที่เหลวไหลนะแล้วก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนโดยสิ้นเชิงเลย และเป็นความเข้าใจที่ย้อนแย้งกับสิ่งที่เป็นตัวบทหลักฐาน นะครับที่ยืนยันถึงความเคร่งครัดนะครับของบรรดามาลิกาในการที่จะปฏิบัติและรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มาลิกาที่ได้รับมอบหมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีหน้าที่ในการที่จะสอบสวนคนที่เสียชีวิตเมื่อฝังไปแล้วเนี่ยนะครับมาลิกาก็ทำหน้าที่โดยไม่ขาดตกบกพร่อง นะครับ อาจจะมีหะดีษบางบทที่ทำให้เข้าใจได้แบบนั้นแต่หะดีษบทนี้นักวิชาการก็วิจารณ์เป็นหะดีษดออีฟอยู่แล้ว นะครับก็คือหะดีษตะละเกน หะดีษตะละเกนนะครับหะดีษบทนี้ดออีฟ
อืม ครับ
ฉะนั้นการที่เราไปอ่านกุรอาน นะครับ7 วัน 7 คืนบางคนจะกี่ข้อต่ำก็แล้วแต่
ครับ
แล้วก็ช่วยกันเนียดอุทิศเป็นผลบุญยกให้เพื่อเป็นเกราะปราการป้องกันคนตายเซฟคนตายเนี่ยอันนี้เป็นวิธีคิดที่เหลวไหลมากๆเลย
อืม
ถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับก็ต่อไปเนี่ยก็ถ้าใครเสียชีวิตก็ช่วยกันอ่านกุรอานมาลิกาก็เดินมาแล้วก็หน้าเสียกลับไปทำอะไรไม่ได้ นะอย่างนั้นคนที่ มีสตังค์จ้างเยอะๆโอ้โหสบายเลย นะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นการดูหมิ่นดูแคลนนะครับ อามานะห์นะครับความรับผิดชอบของบรรดามาลิกาด้วยซ้ำ นะครับมาลิกาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเวลามาเจอ <coughs> คนตายถ้าคนตายเป็นคนดีนะครับไม่ต้องมีอะไรแล้วครับมาลิกา รู้ว่าเป็นมาลิกาว่ามายิดเป็นคนดี มาลิกาก็จะพินอบพิเทามาลิกาก็จะให้เกียรติพูดจาด้วยความอารุ่มอร่วยด้วยความ อะไรครับความให้เกียรติอย่างสมเกียรตินะครับแต่ถ้ามายิดนั้นหรือคนตายคนนั้น <coughs> นะครับเป็นคนไม่ดีเนี่ยเป็นวิญญาณที่ไม่ดีมาลิกาก็มาด้วยความเกรี้ยวกราดมาด้วยความโมโหมาด้วยความก็เรียกว่ารุนแรงนะครับมาด้วยความรุนแรง นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนบีพระองค์ได้เล่าเอาไว้ อะลัยฮามาลาอิกะตุนกิลาซุนชิดาดุลลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุม มาลิกาของอัลลอฮ์นะครับเมื่อรับอามานะห์ทำหน้าที่ไว้แล้วได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ทำหน้าที่แล้วเนี่ย มาลิกาลายะซูนัลลอฮ์ มาลิกาจะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีคำสั่งกับมาลิกาลงไป มาลิกาจะมีหน้าที่สอบสวนคนตายนะตอบถูกยังไงตอบผิดยังไงจัดการยังไง มาลิกาก็ทำตามหน้าที่แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละมีหะดีษดออีฟอยู่บทหนึ่งนะครับที่ พูดถึงสรรพคุณของตะละเกน ใครที่นะครับมีผู้สอนเขานะอัลลอฮุร็อบบีมุฮัมมัดุนนบีวัลอิสลามุดีนีอัลกุรอานุอิมามีวัลกิบละตุกิบอัลกะบะตุกิบละตีเรื่อยไปเนี่ยนะครับพอสอนแบบนี้เสร็จแล้วนะครับสอบพอคนอะไรคนเป็นสอนให้คนตายเสร็จแล้วเนี่ย พอคนทยอยออกหมดปุ๊บมาลิกามาสอบจับมือกันมาเดี๋ยววันนี้เราจะไปถามคนตายคนนี้หน่อยพอเดินมาถึงนั่นแหละมาลิกามาถึงนั่นแหละเฮ้ยไม่ได้แล้ว กลับดีกว่า แล้วก็บอกกันว่าฟะกอดลุกกินะฮุจญะตุ เนี่ยวะเนี่ยแชร์คนเนี้ยคนตายคนเนี้ยเขารู้คำตอบหมดแล้วไปเฮ้อะถามก็ไม่ได้ไม่ได้ความอะไรแล้วถามไปก็เอาอะไรไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะเขามีคำตอบอยู่เรียบร้อยหมดแล้วกลับดีกว่า พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยมันเหมือนกับว่า มาลิกามาแล้วไม่สามารถทำหน้าที่ได้เพราะมีอะไรมีตะละเกนนะที่คนเป็นสอนเอาไว้จนกระทั่งคนตายคนนั้นเขาสามารถตอบคำถามได้ นะปรากฏว่าหะดีษบทนี้มีปัญหาหะดีษดออีฟ งั้นเรียนกับพี่น้องด้วยความเคารพนะครับเป็นเพียงแค่ความเข้าใจของคนเรานั่นแหละครับว่าเวลามาลิกามาถามเนี่ยนะครับ มาลิกาเข้าไม่ถูกหรอกเพราะอะไรอ่ะเพราะมันมีหะดีษบางบทที่เราไปเข้าใจแบบนั้นนะครับที่มีรายงานว่าละหมาดจะอยู่ที่ศีรษะนะครับนู่นนี่จะอยู่ที่นั่นกุรอานจะอยู่ที่ปลายเท้านู่นนี่ก็บอกนี่ฮะกุรอานจะอยู่ที่ปลายเท้า นะครับและกุรอานนั้นจะช่วยชะฟาอะห์ขอความคุ้มครองปกป้องให้รอดพ้นจากการถูกลงโทษพี่น้องครับมันไม่ใช่เวลานี้นะครับไม่ใช่เวลานี้มันเป็นสรรพคุณของอายะห์กุรอานบางซูเราะห์จริงนะครับที่สามารถปกป้องคุ้มกันเราได้นะครับในหลุมกุโบร์เหมือนกับซูเราะห์ตะบาซูเราะห์ตะบาเนี่ยสามารถคุ้มครองเราให้พ้นจากฟิตนะห์ในหลุมกุโบร์ได้แต่เราต้องอ่านเองเป็นประจำสม่ำเสมอ
ครับ อืม ครับ
มืดมาอ่านตะบาเนี่ยอัลลอฮ์ให้ความคุ้มครองเราเนี่ยจากฟิตนะห์จากการถูกสอบสวนและถูกลงโทษในหลุมกุโบร์เบื้องต้นเนี่ย
ครับ
อัลลอฮ์ให้ด้วยความดีที่เราอ่านในซูเราะห์ตะบาเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เกิดอัศจรรย์ตรงนี้ขึ้น
อืม
แล้วก็ซูเราะห์ตะบานะถ้าเราอ่านเป็นประจำเสมอไม่ใช่ชาวบ้านเขาอ่านนะเราอ่านของเราเองให้พี่น้องเข้าใจรอซูลบอกใครอ่านเนี่ยคนนั้นได้
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะครับรอซูลบอกใครอ่านตะบาเป็นประจำเนี่ย ฮิยะตัชฟะอุลิซอฮิบิฮาฮิยะตัชฟะอุลิซอฮิบิซูเราะห์ตะบาจะไปตามชะฟาอะห์ขอกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เนี่ยขอให้กับเราที่เป็นเจ้าของมัน
อืม
นะก็เจ้าของหมายถึงคนที่อ่านมันเป็นประจำ
ครับ
ฮัตตายูฟารอละฮูจนกว่าจะได้รับการอภัยโทษถึงจะเลิกขอ
อืม
แล้วเราไม่ได้อ่านมันเลยแล้วแต่พอถึงวันหนึ่งแจกสตังค์ให้ชาวบ้านเขาอ่าน
ครับ
พี่น้องว่าอัลลอฮ์จะให้ตาบาไปคุ้มครองไปชะฟาให้เราไหมไม่แล้วครับ
อื ม
แต่งั้น สิทธิพิเศษต่างนี้แลกโดยสตังค์อะไร
ครับ
ใครมีสตังค์จ้างคนนั้นอ่านจ้างคนนี้อ่านนะครับอันนี้เหลวไหลนะครับเหลวไหลอิหม่ามชาฟีบอกการอ่านกุรอานแล้วเสียค่าจ้างแบบนี้ไม่ได้เป็นผลบุญอะไรเลยนะครับ
อืม
เลิกนะอย่าพี่น้องอย่าไปทำอ่านเองคุณวันล้ออ่านเองอ่านฟะลักอ่านเองอ่านนัสอ่านเองยักรุซีอ่านเองตาบาอ่านเองวะกีอาอ่านเองกาฟีอ่านเองอ่านไปสิครับมีเวลาอ่านนี่ไม่อ่านอะไรเลยเก็บสตังค์เอาไว้
ครับ
มันที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟัง โต๊ะเก็บสตังค์มาทำอะไรนะแบงค์20เยอะแยะเลยเก็บไปตั้งเก็บไปสมัยไหนจนกระทั่ง
อืม
แบงค์น่ะเก่าไปหมดแล้วเหลืองไปหมดแล้วโต๊ะบอกโต๊ะก่อนโต๊ะจะมาเข้าใจสุนนะ
ครับ อืม
โต๊ะเก็บสตังค์เอาไว้จะเอาไว้แจกตอนละหมาดคนตายเขาจะได้อ่านหนังสือให้โต๊ะ
เออ
อัลลอฮฺอักบัรนะแล้วนี่โต๊ะเก็บไว้กี่ปี20
ครับ
ปีไปแล้วมึงจนกระทั่งเขา
อ๋อ
เปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแล้วจนกระทั่งสตังค์เก่าแล้ว
อ๋อ
นั่นน่ะไม่ได้ผลบุญอะไรเลย
อืม
มาได้ผลบุญวันทำวะกัฟ
ครับ
และไอ้ที่เก็บเอาไว้แลกเอาไว้ห่อภาชนะเอาไว้น่ะไม่ได้เลย
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าโต๊ะตายจริงแล้วเอาไปแจกอย่างนั้นโต๊ะได้บุญไหมนะไม่ได้
อืมไม่ได้อีก
นะครับ
อ๋อเหรอ
วัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ดีนะปลวกไม่กินเออเก็บไว้นะเหรอนะแต่ว่าเนียดดีนะคือด้วยกับความไม่รู้ไม่เข้าใจแต่พอเวลา
โต๊ะแกไม่รู้โต๊ะแกรู้มาแบบนั้นเข้าใจไหมมันก็แกคิดว่าทำความดีแล้วแต่พอวันหนึ่งแกมาเรียนแกเอาออกมาบริจาคหมดเลย
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ นี่นะ ครับนะ
นะมาทำบุญหมด